เฮ้ย เฮ้ย อะไร ควาย
เฮีย
เฮ้ย น้องไห้แล้วเอ้ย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 ขวดโดนอีกแก
นะ
เฮ้ย
เอาตอนนี้ละ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงกูแล้วมึง เอาตอนนี้เราได้มาขนตู้เย็น
เฮ้ยเฮ้ย
บล็อกหนึ่งมาของเราเดี๋ยววันนี้เรามาขนตู้เย็นเนี่ยครับช่วยเนี่ยครับ เฮ้ย เงียบเลยเห็นกล้องเงียบเลย
เว้ย
ครับ มึงไม่ปิดประตูไอ้เว็บฮะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวแรงตัวแรงมากับตัวแรงครับวันนี้เราจะมาขนตู้เย็นกัน
นี่ ไปมา
ห้อยอดมีกันมั้ง
ไม่ดู อืมไม่ดีแหละ
ไอ้นี่มัน <laughs> ชอบรับเขาไอ้เนี่ย
นี่ชอบแข่งโคมัน นี่ แล้วรีบตายไปไหนเล่า
มาช่วยกูละ
ฮ่า ท้ายอ่ะ
มาข้างบนเลยแล้วเว้ย
เราว่าไปไงกัน
รอบนึงซะว่า เห็นป่ะ มันก็แดดมันเตื้องตั้งยาวเลย ข้างบนอีกรอบนึง
ไปนี่นะ
เออ
ต้องให้สอนตลอดแต่ว่า
โอ้ให้อยู่กันนาแป๊บเดียว ดึงแป๊บเลย
ไม่ขึ้นนี้ดีกว่า เอาดิ
ทำอะไร เตี๋ย
ขึ้นนี้ เออขึ้นนี้
ไปไหนนี่
เออ
ได้ไหมได้ ฮะ ได้อยู่ขี่ไปช้าเรามันขี่ไหนขี่เร็วอ่ะ นี่นะถูกแล้ว หาหอมมึงเลยไหม เดี๋ยว ครับเรา ได้ขนตู้เย็นเสร็จแล้วเราจะไปเดินทางขับรถไปหอเวฟศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ขนตู้เย็นไปให้มันครับไปครับ ขอขออนุญาตขับรถก่อนครับขับรถก่อนครับ ครับเราได้มาถึงหอของเวฟศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ
ยังรู้รหัสกูได้ไงวะ
ถ่ายมั่ว คือเดาเอาครับ ตั้งกล้องไงเนี่ย อยู่แล้ว เอาครับขออนุญาต ขนกล่องกันได้ไงครับ ครับเราได้มาถึง ขอห้องเว็บศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ย ให้มันเคลียร์พื้นที่ครับ ตรงนี้เคลียร์พื้นที่เดี๋ยว เรามีธุระต้องทำต้องทำอีกเยอะแยะ
เบื่อ
มา เดี๋ยวเราไปเปิดวิดีโอห้องล็อกเลย เย้เดี๋ยวครับแล้ว แล้วเราจะมาดูห้องของเว็บศักดิ์สิทธิ์กันนะครับนะครับ เย็ดโด เอามา เลยครับเลยครับห้องของเว็บศักดิ์สิทธิ์ นี่เสื้อคณะขอนใจ เย็ดโดอ่ะเหี้ย อะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
ทำไม ยุบไปวาบเลยวะเมื่อกี้
เสียงดังไม่ใช้ไม่ค่อยได้หรอ
ใช้ไม่ได้ไง
เสียงดังเกิน
ได้ได้ได้ แน่เลยว่าห้องอ่ะ ผ่านผ่าน
ตายเลย
ผ่านเห็นไหม
ทางกลางมาฮี่ฮี่ฮี่
นี่นะ
เออ
ผ่านผ่าน เย้นี่ซื้อมาใหม่ไง
ไปละ
เฮ้ยได้ว่ะห้องน่าอยู่ก็ห้องเลย
ไปคนได้ละไอ้สัส
ไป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 ขออนุญาตไปขนตู้เย็นก่อนครับแล้วจังมันนะมันไม่โต๊ะแค่ไปจังทำไมจัง
พี่
ไม่จังมัน ห้องไม่ใหญ่ไอ้เหี้ยโลกห้องความห้องโล่งเลยนะ
เอาไง ดูหลัง
เนี่ย รับเอง
เท่าไหร่นะ
ว่าไง
ไว้
ครับนี่นะครับไปผมยกคนเดียวครับ เคลียร์เคลียร์คนเดียวเลย
จะไปไหนเนี่ย
ฮะ คุณดูว่าน้ำท่อมนี้อ่ะ
น้ำมันนี่แหละซ่า
เย่โอ้โหเหี้ยพื้นที่เยอะแยะเราของกระจุกไว้ตรงนี้ ฮะ
ทำมึงไม่น่ากินกินเหล้าก็
เคยเคยยังเคยยัง เคยมากินยัง
นะ
มากินยัง
นะ
พาสาวมากินยัง
อืม
ห้องใหญ่ดีเลย แน่เลยวะ
เอ้ย มันคิดได้เหรอคิดได้ไหม
ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
ตรงนี้ต้องยาว
ไม่ต้องใช้พี่กั๊ก พี่กั๊กจริงพี่กั๊กจริง
ไว้มึงดูดีกว่ามั้ง
อะไรก็อยู่นะ มาเตะ
นี่มันแคบประตู
เออพี่ประตูกันเนาะ มามา
เส้นแพ็คแม่งทำไมเด็กแม่ง
กูชอบไอ้เหี้ย
ใช่แคบเลย
เฮ้ยชอบเลยแบบดีดีตาแบบด้านเดี๋ยวชอบ
น้ำมันเป็นกรอบ
ติดตามแพ็คด้วยนี่คือ
แล้วเป็นกรอบน้ำด้วย
ไปเลย
ไปเลย
ที่ไหน
น้อยหน้าโรงเรียนนะ
โอเคเดี๋ยวกูถ่ายให้นะ
กลับมามาผมกลับมาไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยไปไปกล้องไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
วันนั้น ขี้เกียจไปขับรถประกอบกันเลย
ไฟเสียบเลยไหมวะพี่
ฮะ
ไฟเสียบเลยไหม
มาค่อยเสียบไอ้เหี้ย
ครับขอยาไปเออขอยา <laughs> ขอยาเหี้ยขอเวลาไป เออถูกแล้ว จัดของแค่นี้เสร็จก่อนครับแล้วเราจะไปกรอกน้ำแล้วกันเราถ่ายบรรยากาศตอนกรอกน้ำกันครับไปครับปุ๊บ เอาครับตอนนี้เราได้ขึ้นรถมากันแล้วครับเราจะ กลับบ้านกันครับ แล้วถอยรถออก ออกจากหอเว็บศักดิ์สิทธิ์แป๊บครับ ครับขออนุญาตเวลาถอยรถก่อน ไหนไหมเนี่ย มีเซียนเนี่ย ไม่ได้วะ ยาวยาวยาว เย้เดี๋ยวจะทนละ ครับครับเราได้ถึงบ้านแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้โทรศัพท์มันร่วงอะไรปุ๊บเราก็ได้ตัดไปปุ๊บแล้วก็ตอนนี้เราได้ถึงบ้านแล้วครับ ไปครับ เราเรา ไปบ้านก่อนครับ ออฟอยู่บ้านไหมเอาไปอยู่บ้านเป็นไงวะ ไป เรารถจอดแล้วเราไปบ้านกันครับ ไป
เรื่องของเก็บของเขาไง
เออว่ะเจอ
ถือไปด้วยเก็บมือเดียว
แต่ถ้าผม ลำบากไอ้ยูทูบเบอร์เลยเก็บของก่อน
นะ เอาลงอย่างเดียวใช่ไหม
ฮะ
เอาลงอย่างเดียวเลย
ต้องไปเฉยๆ ไปครับ ไปเจอกันบ้านครับ เกี่ยวเข้าเลยเนี่ย เฮ้ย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  เต้นดิไม่ดิ
จับคนเลย
ครับนะครับเราถึงบ้านแล้วครับเรา ผมว่าจะไปเตะบอลแต่ว่าต้องเตรียมตัวครับตอนนี้ก็เวลากี่โมงวะ เห็นไหมเนี่ย เชี่ยมันเบน เดี๋ยวครับ
มินทิ้งไว้ไอ้เหี้ย
ห้าโมงห้าโมงครึ่งเราจะเต็มตัวไปเตะบอลครับ ขออนุญาตไปเต็มตัวก่อนนะครับ จบคลิปแค่นี้เนาะ
เราถ่ายได้บอลอีกด้วย
ไปถ่ายอีกแล้ว
ยังไม่ครบวันเลย
แค่นี้พอบ้าน ขออนุญาตเต็มตัวก่อนครับแป๊บนึงครับไปบ้านไปบ้านเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้
เตรียมตัวต้องตั้งสายด้วย
เออเดี๋ยวชุดอะไร
มึงต้องวางไว้ไข่ก็ได้ไหม
ไป ไปไปไป ปับ อ่ะ ฉันจะชอบเป็นตัวว่ะ เนี่ยสวยๆอ่ะ
เสื้อใครเสื้อเด็ก
เด็กใครอ่ะโอ้ทำ
เด็กใครหรือไปขอ
อืมขอเขา กูกูกูก็บอกว่าเอ๊ะ น้องน้อง พี่ขอแลกเสื้อหน่อย เดี๋ยวพี่เอาเสื้อมาให้ พอสักพักนึงกูไป ซ้อมมาเลิกซ้อมไปเรียนมากูซ้อมอยู่ประมาณทุ่มกว่าแม่ขี่รถมาโรงเรียนเลย
ให้เลย
พี่เอาเลยผมผมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ผมก็ได้พี่เออ
หลัดตัวกูเลยฮะไอ้เลย
เออตัวกูละไอ้
เอาไว้ให้สาวดีกว่า
ป้า ในใจกูกูไม่เห็นเสื้อมึงเอาเสื้อกูไปพอไอ้เด็กกับว่า มึงต้องให้กูไอ้เด็กว่ะ
กูกูไม่อยากได้
เออกูไม่อยากได้มึงเอากูไป
เร็วไอ้สัตว์
เออตัวเอาเมียไปกันในสาย ตัวตัวเดี๋ยวกันไหนไปซ้อมซ้อมบอล ซ้อมซ้อมบอล อืม ไปครับ แล้วเราจะไปซ้อมบอลกันครับไปครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นอีกอะ ฮะ
ไปครับเราจะไปซ้อมบอลกันครับไปครับ ไปซ้อมเรียกยังวะ เฮ้ยวันนี้คนน่าจะเยอะว่ะ มีซิดมีซิด
เยอะกว่าปกติเนี่ย
ฮะ
เยอะกว่าปกติเนี่ย
โอ้โหเยอะปกติวันนี้ มาไวด้วยเดี๋ยววันนี้ ดูท่าทีคนมาไวด้วย เมื่อวานฝนถ้าฝนไม่ตกก็เล่นอยู่แล้ว เก็บสายเก็บสายรองเท้ายังดีฝนตกกัน
ใช้ไวเกินมั้ย
ฮะ
มึงใช้ข้าวไวเกิน
กูใส่มาจากบ้านแล้วถุงเท้าอะ
เหมือน
ว้าวฝนตก แค่เราเราเรา เฮ้ยแดดจังจ้าเลย
เสียงภาพพัดไป
มวยกูใส่ได้ไหม
ได้ครับ ไม่คืออ่ะ
ฮะ
ไม่คือ
ไม่เหมาะเนาะต้องใส่แพนนี่
ไม่คือมีสายได้อายุได้ไม่คือ
กูบอกกูมูเฮ้ยได้อยู่
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยเท่เลย
ได้อยู่ไอ้
ได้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 
ไอ้ยันสู้อ่ะสารวัตรเลย
ฮะ สอนวัดอะไร
สารวัตรดีๆเลย
วัดไหนวัดเก่า
ดูดี
ฮะ ซื้อมาเร็วๆมึงกัน
มีตังค์เอง
โอ้ไม่มีเองกูต้องยืมเราเรียน ได้อยู่ยี่ได้ เท่ตาย เฮ้ยติดให้ได้ได้ได้
เราไม่ใส่ดิ
มันซื้อมันซื้อมาใหม่แล้วอันนี้ของเวียดน้อย เวียดน้อยมันเต้นไหนเนี่ย
คุณมีใส่เท่ดี
เออก็ทีนี้กูกูจะเอาคู่ไหนใส่อีกอ่ะกูนั่นก็พังแล้วมัน มันต้องเป็นคู่นี้แล้วเนี่ยมาใส่คนจีนเนี่ยเฮ้ยเจ๊ก็เท่ว่ะ
เท่ตัวรุ่นนี้มันเท่นะ
ใส่งี้เหมาะนี่เหมาะไว้นั่น
ตัวท็อปดิ
บางกล้องเข้ามา
เหนื่อย
ฮ่าฮ่า
ตัว
เท่เลย
ตัวรองแค่ตัวท็อปมันจะมีปุ่มปุ่มนี้
ทีนี้ก็โอเคแล้ว
คนเยอะจริงเลย
ฮะ
คนเยอะ กูมาทีไรคนเยอะตลอดเลย
ดีเลยที่เราจะได้เล่นสนามไหน
กูมากูมาทีไรคนเยอะตลอดอะ
ฮะ
อยู่ข้างเดียวกูไม่เลย
เดี๋ยว
แข่งบอลกันสองวัดนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะซ้อมกองกลางดีๆเลยไปเรื่อยๆเล่นกองกลางแล้วนะ
ฮะ
วิ่งตายซะมั่งกองกลางอ่ะ
เจอแต่ชนะเองชนะเล่นเล่นอะไรมันก็เล่นนั่นทั่ว
ก็กองกลางมีใครเล่นไหม
ไม่มีหรอกไม่มีใครแล้ว ไอ้โฟพี่เก๋แบบนี้
กองกลางอะ
กล้าลงเลย
ไปเปรียบดาวตายเลยว่า
มึงให้บอลเขาแค่นั้นแหละมึงมึงเชื่อมึงเขาอะ
อืม ถอยวิ่งได้แล้วเขาพอ
แพ้ให้เขาปุ๊บมึงเอาหาช่องเขาเตะเตะชิงเขา เขาไม่เขาไม่ให้บอลยากแล้ว
เขาน่าจะเล่นนะ เท่ไว้เที่ย
ไปเลยละ
ใช่ไหม เลยบอกเลยบอกว่า สาหาสายเท้ากันเลย สายเท้าอะไรกันเลย วิ่งไหมนี่
ไม่วิ่งเหรอ
อืม
วิ่งทำไม
หายครับ
แรงเยอะละ